สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ตังคนภูไทยก็จะพา FC มาติดตามตัวเลขแนวทางกับคุณพ่ออุดมนะคะ กำลังเดินทางนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะ ว่าคุณพ่อจะอยู่บ้านหรือเปล่า และจะให้แนวทางตัวไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนั้นพ่อลืมถือดิ
สวัสดีคุณพ่ออุดมค่ะ ว่าจะไหนก็พ่อ
ครับสวัสดีครับ งวด94แหมพ่อ
เอา
ป๊าดอันเฮ็ดดังก็ถามพ่ออยู่พ่อลืมแหม
ค่ะ
อันฝันว่าไปบ้านเก่า
จ้า
เรียนไปเห็นวัดโอ้เห็นไก่สี่ตัวอยู่ในวัด บัดมาคิดพ่อมันไปแล้วโอ้ย จะได้ก็ออก49 94แม่นอีหลีเลย
โอ้มื้อที่เฮาถ่ายคลิปกันล่าสุดมื้อนั้นน่ะบ่
แม่น มื้อนั้น
ที่เจ๊ตังมากับลูกชายน่ะนะโอ้จ้า
เออ แต่ว่ามื้อคืนนี่
เป็นจั่งใดฝันบ่
โอ้ฝัน สงสัยที่แม่นนั่นที่มันเลขกันถามยายเฒ่าอยู่นั่น
เลขหยัง
เลา เราบ่รู้สึกหยังเดะถามเลา เลาเลยว่า บ่ฝันก็บ่ได้แล้วเลขเลาว่า เอาเลขมักแหมว่าซี้
จ้า
เขา90กว่าแล้ว เขาหลงทีบแล้ว
บ่
ไปบ่ได้ถาม
ผู้ใดยายอยู่เรือนบ่
ยายอั่น อ้ายน้องกันล่ะ
ค่ะ
เลาก็เลยว่า34แล้วว่า
พ่อถามเพิ่นบ่
แม่น
ถามว่าอันเอาเลขหยังบ่
มาเว้าหลายมื้อ อันว่าอยากได้เลขนำว่าซี้
ค่ะ
ตัวใดที่ออก
ค่ะ
โอ๊ยบ่ฝันก็บ่ได้แล้วเลาว่า เอ้า เดี๋ยวนี้นั่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่กรุงเทพแล้วว่า <laughs> เลาหลงทีบ
ทั้งๆที่เราอยู่เรือน
เออเลาอยู่เรือนอยู่
ค่ะ โอ
เอ้าอยู่ไสกันเดี๋ยวนี้ก็อยู่เรือนนั่นตั่วอยู่นำลูกนำหลานนี่แหม
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ๊ย บ่ บัดนี้เลขนั่นอยากได้เลขนำเลาเคยบอกถูกนะพ่อเลยถาม
ค่ะ จ้าพ่อ
เลาเคยบอกถูกบัดนี้พ่อเลยว่าอยากได้เลขนำนะตัวใด
ค่ะ
โอ๊ยบ่ฝันก็บ่ได้แล้วเลาว่า เลขมักนั่นแหมเลขแม่ใหญ่มักนั่นแหม
แม่ใหญ่มักตัวใด
เออ
เลขมัก
34เลาว่า
โอ้เราก็เลยบอกว่า34บ่ค่ะ
34ว่าซั่น
โอ
บัดนี้
้
มื้อคืนนี่พ่อฝัน
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
ฝันว่าคือจั่ง ไปจักมันไปจั่งใดแต่ว่าคือจั่ง คือพระราชินีอั่น พันปีนี่แหม
ค่ะ
มันสิเกี่ยวกับยายนี่ล่ะ เลาก็90กว่าแล้วเดะล่ะเนาะ ปรากฏว่าอั่น คือจั่งเป็นตัวแดงๆคือจั่งว่า34 34บัดนี้ พ่อก็ นอนรู้เมื่อไป ว่า โอ้ย บ่จำก็ได้ดอก แม่อยู่เฮือนลาวก็ได้ยินนำว่าซั่น
ได้ยินว่าจั่งใด
สิเกี่ยวกันกับแม่ใหญ่ยายนั่น เพราะว่าลาวก็อยู่นำกัน
ผู้บอกเลขนะ
แม่น
โอ้ ที่แรกลาวบอกเลขหยังก็พ่อ
34
แล้วบัดนี้อันนี้เด้หั่นนี่ ฝันเกี่ยวกับเพิ่นเด้
ฝันเกี่ยวกับเพิ่นนั่นล่ะ มันว่าพระราชินีพันปีล่ะ แต่ว่ามันเป็นคือจั่งอัน ย่าแม่ย่าใหญ่แม่นบ่บอก เพราะว่า
คล้ายๆ กับมีคนบอก
ต้องเกี่ยวกันกับอันผู้ลาวบอกนี่
โอ้ แสดงว่ามีคนมาอันบอกลาวเด้นี่
นั่นล่ะ จั่งว่าพ่อไปฝันเกี่ยวกับอัน
ค่ะ
พันปีเพิ่นน่ะแหม บัดคิดพ้อ โอ้ย
ค่ะ
เลยไปถามแม่ ข้อยฝันเลขมื้อคืน ฝันเป็นตัวแดงใจวายใจวายที่ว่าเลขสิออกตัวนี้ล่ะ
ฝันเป็นตัวแดงใจวายบ่พ่อ
แม่น เป็นตัวแดงใจวายเลยแม่
ตัวใดล่ะมันแดงใจวายนี่
ก็ 34 นี่แหล้ว
โอ้
สามถึงก่อนแล้วกัน
บ่บอกไผว่าติ
บ่บอกผู้ใด ว่าบ่ฟ้าวบอกไผแล้วมันสิบ่ออกว่าซั่นว่า
โอ้ อันฝันนี่ฝันเห็นเป็นโตเลย
ฝันว่ามันเพิ่นบอกนั่นแหละว่า แต่ว่าหากคือจั่งว่าตัวหนังสือน่ะมันเป็นแดงๆ เนี่ย 34 34 เป็นคือจั่งลอยๆ ไปนี่
เป็นเลข 34 ลอยไปบ่พ่อ
แม่น
โอ้ แต่ว่าคล้ายๆ กับเพิ่นบอก แล้วเห็นเลขนำบ่
นั่นล่ะ คล้ายๆ เพิ่นบอกนั่นล่ะ เพิ่นบอกนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกนั่นล่ะ แต่ว่ามันเลยสิเกี่ยวกันกับยายนั่นบอก เพราะว่า แต่ว่าในความฝันนั่นว่า ไอ้พ่อพระราชินีนั่นพันปีเพิ่น
ค่ะ
ว่าเพิ่นเป็นผู้บอก บัดนี้พ่อขึ้นได้ ยายนี่ลาวก็เกิดพร้อมกันกับเพิ่นเด้
อายุเพิ่นส่ำกันบ่
อายุก็ 90 กว่าคือกัน 91 91 90 นี่ล่ะ แต่ว่าอายุลาวก็ประมาณ
สิเป็นเลขสูงบ่เนาะ
91 เนาะ แต่ว่าพ่อว่ามันสิบ่มาตัวเก่านี่ อิหยังล่ะ มันออก 843 นี่
ฮะ ตัวใดล่ะพ่อ ตัวเก่าเฮา
งวด 843 แหม
โอ้
มันออกไปแล้ว มันปลายปีแหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันออกเป็น 34 เด้ เพราะว่ามัน 34 กันก็นี่
งวดนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าไอ้คุณยายก็บอกตัวนี้
แม่น
พ่อฝันแดงจึ่งครึ่งกับตัวนี้
บอกกันละบัดนี้มาฝันเกี่ยวกับอัน มาฝันเกี่ยวกับ
ค่ะ
พระราชินีเพิ่น บัดนี้ได้คิดพ้อ โอ้ ต้องแม่นยายนั่นล่ะบอกเลขนั่นล่ะ
ต้องคุณยายเนาะ
มันเลย ความฝันมันเลยเกี่ยวโยงไปหาเพิ่นผู้นี้ซื่อ
แต่ว่าคุณยายลาวก็อายุหลายแล้ว ลาวก็สิจำหั้นจำนี่บ่ได้
โอ้ย แต่ว่าก็ ลาวหลงทีป พอสิถามเลขลาวน่ะ ลาวหลงทีปแล้ว ก็เลยถาม เพราะว่าลาวเคยบอกลูกลาวถืก
ลาวเคยบอกถืกแม่นบ่คะ
เออ เป็นตัวลาวบอกกัน งวดนั้นลูกสาวขึ้นมาจากกรุงเทพฯ
ค่ะ
ไป ถ้ามันลาวเว้าหยังล่ะ เขาก็ว่า โอ้ย จะซื้อเลขตัวใดจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกเขามันตัวใดงวดน่ะ มัน
จักโตพ่อเพิ่นบอก
มัน ลาวบอกตัวเดียว เตี้ยๆ ล่ะ
โอ้ ค่ะ งวดนี้เพิ่นบอก 34 แม่นบ่ค่ะ
34 ว่ามื้อแลงพ่อไว้ลองเล่าอยู่ เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่แหม
เอาไปลองเอาไปเสี่ยงตำลาวเบิ่งพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ กะเป็นความฝันเนาะค่ะ ของพ่ออุดมกับคุณยายบอกนะคะ ตัวเลขตรงกันนะคะท่านผู้ชม
เลขอันนั้นพ่อมันเป็นนั่น
เลขสูตร
452
เลขสูตรตัวใดพ่อ
452 459
452 459
เออ เพราะว่ามันงวดมื้อนึงมันก็มาเด้
ค่ะ
มันก็มา 56 563 นี่
ค่ะ แต่เอางวดว่างหันเลขพ่อเขาบ่เลขสูตร หนูบ่ได้มาทายเด้
มันก็เข้าอัน 563 นะ แต่ว่ามันเป็น
เอา คือเข้าสามตัวพุ้นติพ่อ
มันเป็น 568 มัน 8 มันเป็น 3
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันดังโพด พ่อก็บ่ซื้อ เพราะว่าเลขยายนั้น
ค่ะ
มันดังนะ
ค่ะ
พ่อก็เลยว่า
มันไปเจอเลขดังพ่อเลยบ่ซื้อ แม่น แต่ว่าตามสูตรนะของพ่อเข้าตัวใดก็
โอ้ย ก็ได้ที่งวดก่อน งวดก่อน งวดอัน 89 89 อัน 4 นั่น
ค่ะ
มันก็เลขพี่เลขน้องเนี่ยทั้งหน้า
ค่ะ
งวดรุ่นมานี่ก็เป็น 56 563 แม่นบ่ แต่ว่าของพ่อมันเป็น 568 บัดนี้ เป็น 568 8 มันเป็น 3 8 กับ 3 เป็นตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้มันเป็น
งวดนี้ได้ตัวใดพ่อ
มันเป็น 456 แต่ว่าพ่อว่ามัน 6 มันมักอวยเป็น 9 มันตามที่จริงมันก็ 456
456 กันไว้เป็น 459 บ่
แม่น
โอ้ อะ
คันคือเลขอันงวดเบิ่งหนึ่งนั่น
เออ งวดนี้ฝาก FC ไว้เม็ดเดียวบ่พ่อ เอาเม็ดเดียวเลยเนาะ แคนๆ เนาะ
นี่แหล้ว
อ้าว แคนๆ เด้อพี่น้อง ตัวใดก็พ่อ
456 459 นี่ล่ะ
456 เป็นตัวหลัก
แม่น
459 จะเป็นตัวรอง ให้ FC ตัดเล่น
พ่อนำ อยากเอาอัน 459 456 นำกันนั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่มั่นใจคัน
เอาท่อกัน
ปกติมันเป็น 6
ค่ะ
ตัวหลักมันเป็น 6
ค่ะ
คันคืองวดเบิ่งหนึ่งตัวหลักมันเป็น 8 แต่ว่าบัดนี้มันมา 3 เลย
ค่ะ
เด่นๆ
เอาโชว์มา หลักๆ ก็ โชว์ให้ FC ดูก่อน
3 4 นี่ล่ะหลักๆ นี่
ตัวใดก็สรุป
3 4 นี่
อ๋อ ตัวหลักนี่ 34 บ่ เบิ่งสิเบิ่งให้
ปกติพ่อไว้ ไอ้ตัวเดียวเด้นี่
เออ เอา
ตัวนี้มันเป็นเลขสูตรเลยเหรอ
สรุปว่าก็คือจะมีเลขของไอ้คุณยายบอก
แม่น
จะเป็นตัวเลขของคุณยายบอก คุณยายนี่
ฝันพ่อนำเด้ พ่ออยู่ว่านี่
ทั้งบอกแล้วก็เข้าฝันพ่ออุดม ตัวเลขจะเน้นไปที่ 4334
แม่น
นะคะ กะสิตรงกันเป๊ะนะคะ
แม่นเลย เป๊ะเลยล่ะ
ส่วนสามโต 459 กับ 456 มาจะไดก็พ่อ
มันตามเลขสูตร จับสูตร จับสูตรเก่าไหม สูตรที่มันออกมาแล้วนะ
คือจะเป็นสูตรคิดคำนวณ แม่น งวดที่ผ่านมามันเข้า
สี่ เอ้ย ห้า
568
563
563
ปกติมันเป็น 568 นั่นล่ะ แต่มันแปดกับสามมันตีกันได้ อันนี้สูตรของมันนี่มันจะเป็น 456 แต่ว่าพ่อกันไว้เก้าขึ้นมาซื่อ
กันไว้
ตัวเก้านี่กันขึ้นไว้เด้
ค่ะ
แต่มันเป็น 456
ค่ะ 459 แล้วก็ 456 นะคะพี่น้อง
เออ แล้วเพื่อว่าห้านี่ มันจะบ่เป็น 56 59 นี่ มันเป็น 52
ถ้ามันบ่มาตัวนี้ มันจะมาตัวนี้
แม่น
ค่ะ
ถ้าบ่มา 56 59 นี่ มันเป็น 52 เลย
ค่ะ
นี่ล่ะ
พ่อบอกว่าตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก็เป็นเลขสูตรเลขฝันนะคะ แล้วก็เลขคุณยายบอก
ตัวนี้นี่ พ่อว่ากันมาคือบนนี่ ผมนี่
ค่ะ
34 นี่ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าพ่อเน้นล่าง
ไปกลับบนล่างได้
แม่น
แต่จะให้เน้นล่าง เอาตรงๆ เลยบ่พ่อ
โอ้ย 34 นี่พ่อว่ามันสิ <laughs> บ่กลับพุ้นเด้นี่ เพราะว่ามันเป็นอ่องมองอ่องมอง
ค่ะ
มันบ่เป็นคือกลับไหม มันเป็นแบบ 34 เลยไหม
ค่ะ
ก็พ่อว่า เมื่อกันฝันว่า โอ้ บ่แม่นเลขกันยายบอกกัน
สรุปนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขของคุณพ่ออุดมนะคะ 459 456 นะคะ 34 แล้วก็ 52 เน้นไปที่ 34 นี่เน้นล่างเด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อเน้นล่างนะคะ พ่อเนี่ย พ่อชอบตรงๆ ไม่กลับ ถ้า FC อยากกลับก็ได้เนาะ
ได้
นะคะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พ่อ ว่าจะได้กับพ่องวดนี้
งวดนี้พ่อมั่นใจนี่
มั่นใจ
คือ 34 นี่
มั่นใจตัวนี้ป่ะพ่อ
แม่น
โอ้ เฮ็ดจะได้คือว่ามั่นใจแฮง
คือฝันแล้วก็มีคนบอกพร้อม
ค่ะ
เป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าที่หลงหน้าหลงหลังแบบบ่รู้อิหยังล่ะ
เพิ่นเคยบอกถืกบ่พ่อ
เคยบอกถืก แต่ว่าพ่อได้ถาม
ค่ะ
ลาวตามธรรมดาลาวสิบ่บอกเลยเด้
ค่ะ
บาดนี้พ่อเห็นลาวบ่รู้จักว่าอยู่ไส ถาม ตอนนี้อยู่ไส อยู่กรุงเทพฯ แล้ววะ ทั้งที่นั่งอยู่บ้าน ได้เลขบ่ ได้ตัวดีบ่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ